ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยนะครับ เป็นของแรงของปี 2566 นะครับ ได้เดินทางมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสแรงมากๆนะครับ ในกลุ่มวัตถุมงคลของหลวงปู่เฮงปภาโส ณ ปัจจุบันนี้นะครับเล่นหากันลุ้นละ 1,000 บาทนะครับ แต่ของลูกค้าของตูมตามรีวิวพระนะครับ วันนี้นะผมมีราคาแบ่งปันให้ทุกท่านนะฮะเพียงลุ้นละ 550 บาท ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 1,600 บาทนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนเงินนะและไม่บวกเพิ่มด้วยนะครับ นี่คือเหรียญชนะจนขอบรุ่นแรกหลวงปู่เฮงปภาโส วัดบ้านด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้เหลือให้จับจองเป็นเจ้าของอยู่ 34 ลุ้นสุดท้ายโดยประมาณนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนนะใครช้าก็เสียใจด้วยนะ ตอนนี้ต้องบอกว่านะถ้าหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะผมคิดว่าราคาจะขยับขึ้นสูงกว่านี้อีกนะเพราะว่าตอนนี้กระแสนิยมวัตถุมงคลของหลวงปู่เฮงนั้นนะครับ ค่อนข้างมาดีนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างนะแค่ 22,000 เหรียญนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อนำรายได้ทั้งหมด ร่วมก่อสร้างรูปเหมือนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะของหลวงปู่เฮงประดิษฐานที่วัดบ้านด่านช่องจอม จังหวัดสุรินทร์นะครับนะพระได้ปลุกเสกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะในวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์สองรูปนะของจังหวัดสุรินทร์ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกกันอย่างเข้มขลังหนึ่งก็คือหลวงปู่เฮงปภาโส วัดบ้านด่านช่องจอม 2หลวงตาแก่นคำพีระมุนีนะครับนะวันนี้นะครับผมได้มาด้วยกันทั้งหมด 2 ลังนะครับนะ1ลังจะมี 50 ลุ้นหรือ 50 เหรียญนะครับนะโดยปกติทั่วไปแล้วนะฮะถ้าเป็น YouTube ช่องอื่น หรือเป็นท่านอื่นเขาจะเปิดแบ่งปันแกะทีละลังนะแกะให้ลุ้นกันทีละลัง แต่ถ้าเป็นตูมตามรีวิวพระมันไม่ใช่แนวของผมนะ ผมจะทำการแกะทั้งสองลังนะแกะทั้งสองลังนี้แล้วคละเข้าด้วยกันนะลูกค้าของผมทั้งหมดนะทุกคนทุกท่าน จะได้ลุ้นทั้งหมด100ลุ้นนะครับนะ1ลังมีเนื้อเงิน2เหรียญเนื้อนวะโลหะ5เหรียญถ้าผมแกะ2ลังแล้วคละเข้าด้วยกันแสดงว่าลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านจะได้ลุ้นเนื้อเงินทั้งหมด4เหรียญและลุ้นเนื้อนวะโลหะทั้งหมด10เหรียญนะต้องบอกว่านะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะบอกได้คำเดียวนะเตรียมกระดิ่ง ลูกค้ารอได้เลยนะลำดับต่อไปนะฮะขออนุญาตนะทำการ ตัดซีลนะฮะตัดลังนะแล้วก็เดี๋ยวจะ คละให้ทุกท่านชมนะครับเรามาดูลังแรกกันก่อนฮะนะครับ สวยงามครับ กระแสดีมากๆนะครับรุ่นนี้นะฮะ เป็นวัตถุมงคลนะที่ฉลองอายุวัฒนมงคล นะ96 ปีนะครับวาระมงคลอายุวัฒนมงคลครบ8รอบนะครับนี่คือ เนื้อเงิน2เหรียญลูกค้านะครับนี่เลยเขามัดยางมาแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมฮะไม่มีการทำตำหนิแต่อย่างใดอ่ะให้ชมนะครับ นี่เนาะเห็นไหมครับนะอ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตทำการเทลงเลยนะครับ นี่นะฮะคละเลยนะครับอีกหนึ่งลังนะครับ อีกหนึ่งลังนี้นะฮะ ทุกท่านได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนไม่มีใครกล้าทำแบบนี้ผมกล้าการันตีเลยว่าในเมืองไทยนี้ไม่มีใครกล้าแกะสองลังแล้วคละเข้าด้วยกันนะเนื่องจากว่าพระแพงมากๆตอนนี้นะครับมีผมคนเดียวนะผมไม่เน้นกำไรนะผมเน้นแบ่งปันนะให้ลูกค้าของผมนะได้วัตถุมงคลดีๆ ไปใช้งานได้ร่วมบุญกันสร้างหลวงปู่เฮงองค์ใหญ่ให้ทุกท่านร่ำรวยชนะความจนกันไปครับอ่ะนี่นะฮะ นี่คือเนื้อเงิน การันตีอีก2เหรียญนะครับผมจะคละเข้าด้วยกันลูกค้านะครับอ่ะ เทเลยนะครับชัดเจนนะครับเพื่อความชัดเจนนะฮะในการเช่าหาวัตถุมงคลนะฮะ ตามสไตล์ของผมนะตูมตามรีวิวพระนะครับก่อนอื่นนะฮะขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับนะขออนุญาตคละเลยนะ ชัดเจนนะลูกค้านะ ครับชัดเจนนะฮะ นะครับ วันนี้นะครับวันนี้คือวันที่5เมษายนนะครับ วันนี้วันพุธนะฮะวันพุธที่5เมษายนนะครับ พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านวันนี้เลยนะครับนะผมคาดว่านะครับคงไม่เกินวันที่8เมษายนนะครับลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านนะฮะต้องได้รับพัสดุนะหากเกินวันที่8เมษายนแล้วลูกค้าท่านไหนนะครับยังไม่ได้รับพัสดุนะครับรบกวนนะแจ้งผมเข้ามาด้วยโทรมาแจ้งโทรมาบอกหรือไลน์มาบอกก็ได้หรือท่านได้รับพระแล้วท่านก็โทรมาบอกหน่อยนะฮะหรือท่านไหนนะครับดูเนื้อไม่เป็น ได้ไปแล้วไม่รู้ว่าได้เนื้ออะไรท่านก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์หรือท่านจะโทรมาหาผมก็ได้นะท่านก็ดูโค้ดว่าเขาต่อโค้ดอะไรนะครับถ้าต่อโค้ดงองูคือเนื้อเงินต่อโค้ดนอหนูคือเนื้อนวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะประมาณนั้นนะครับอ่ะ คละกันไปนะลูกค้านะ อ่ะ โอเคนะครับตอนนี้เหลือว่างอยู่34รุ่นสุดท้ายนะครับผมขออนุญาต แกะเป็นตัวอย่างนะครับให้ลูกค้าผมได้ชมกันสัก3รุ่นแล้วกันเนาะนะครับขออนุญาตแกะให้ท่านชมสัก3รุ่นนะครับ อ่ะตรงหน้าท่านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะฮะว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับ เปิดขึ้นมานะครับนี่คือเหรียญชนะจนขอบรุ่นแรกกระแสแรงที่สุดของวัตถุมงคลในปี 2566 นี้นะใครไวคนนั้นได้นะใครช้าก็เสียใจด้วยนะอ่ะ มาดูนะครับเดี๋ยวเราจะลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะผมจะนี่อะไรนะฮะ เปิดขึ้นมาฮะขาวฮะขาวมาแล้วฮะ รายการที่ 12.2 ครับโอ้โหเนื้ออะไรฮะ อาปาก้านะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้า นะครับขออนุญาตนะดูใบรายการสักครู่นะฮะ 12.2 นี้ผมเข้าใจว่า เป็นอาปาก้านะฮะเดี๋ยวขออนุญาตหาใบรายการแป๊บหนึ่งผมก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ 12.2 นี้ผมเข้าใจว่าเป็น อาปาก้านะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ 12.12 นะนี่เลยลูกค้า มองเห็นไหมเอ่ยนะครับ เป็นเนื้ออาปาก้าลงยาจีวรขอบน้ำเงินณในห่วงลุ้นต่อ9รอบสร้าง96เหรียญนะครับโอ้โหนะฮะนี่ ค่ะดูครับ ดูความสวยครับดูใบหน้าหลวงปู่เฮงฮะ แล้วเป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับนี่คือพิมพ์ชนะจนขอบนะฮะ ด้านหลังก็เป็นปีกระต่ายนะฮะ แล้วก็เป็นยันห้านโมพุทธายะนะครับ ต่อโค้ดรออ่างลูกค้าเห็นไหมนี่นะครับต่อโค้ดรออ่างย่อมาจาก เนื้ออัปปาก้านะครับ เราดูเนื้อรูตามโค้ดได้นะครับ เหรียญนี้เลข7อะไรไม่รู้เนี่ย7อะไรไม่รู้นะแป๊บนึงนะฮะขออนุญาต ส่องนอกกล้องแป๊บนึงนะฮะ เลข784ครับผมนะฮะเลข784ครับนี่ อัปปาก้าเลข784ครับ ใครอยากได้ไหมเอ่ยเหรียญนี้นะครับ ใครรับเหรียญนี้นะครับผมให้ผมขอ600บาทใครรับปิดมานะส่งฟรีอัปปาก้าเหรียญนี้เปิดให้600บาทใครรับปิดมาครับ นะไม่รับไม่เป็นไรหรือท่านจะเอาไปลุ้นเองก็ได้ผมขอ600อ่ะ เหรียญถัดไปนะครับ เรามาดูกันนะครับ รายการที่ 12.18 ครับ 12.18 ลูกค้า เป็นเนื้อชนวนลงยาจีวรขอบแดง ต่อโค้ดศาลา2โค้ดลุ้นตอก8รอบสร้าง96เหรียญนะครับ 12.18 ครับเนื้อชนวนครับผม โอ้โหผิวชนวนนะฮะ เลข418นะนี่ เลข418สวยๆเลยลูกค้าโอ้โหผิวชนวน ต่อโค้ดสลา2โค้ดนะนี่เห็นไหม ชัดเจนนะลูกค้า ต่อโค้ดสลาถึง2โค้ดเลยนะครับนี่ สวยมากนะครับโอ้โห เหรียญนี้ใครรับผมขอ600บาทใครรับปิดมาครับเอาไปที่600บาทครับผมใครรับปิดมาเลยนะครับอีกสักหนึ่งลุ้นนะฮะ1ลุ้น1เหรียญสุดท้ายเดี๋ยวแกะท่านชมเป็นตัวอย่างนะครับ เรามา ลุ้นไปพร้อมกันอีกหนึ่งลุ้นสุดท้ายนะฮะ แต่นะครับรายการที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้ไม่ใช่เงินละ 12.19 ครับโอ้โห 12.19 นะฮะ 12.19 เป็นเนื้ออะไรเอ่ย 12.19 เป็นเนื้อชนวนหน้ากากนวะโลหะขอบแดง ต่อโคสลาที่สังคติ ลุ้นอิต่อ9รอบสร้าง96เหรียญนะครับ ชนวนหน้ากากนวะครับโอ้โหลูกค้า นี่เขาประมูลกันในกลุ่มนี่ 1,500 นะครับ เหรียญนี้ประมูลกันในกลุ่มเมื่อวานนี่ผมดู 1,500 นะลูกค้า นะครับชนวนหน้ากากนวะนะครับ โอ้โหลูกค้าดู ประมูลกันนี่ 1,500 นะครับ เดี๋ยวผมดูเลขให้ฮะสักครู่ครับ เหรียญนี้เลข664ครับนี่ เห็นไหมเอ่ย เลข664นะครับเนื้อชนวนหน้ากากนวะนะครับ สวยงามมากนะครับต่อโค้ด เนี่ยต่อโค้ดสลานะครับเห็นไหม สวยมากเหรียญนี้ใครรับผมขอที่ 1,000 บาทใครรับปิดมาครับใครรับปิดมาเลยหรือท่านไหนจะรับรายการลุ้นก็ได้นะครับรายการลุ้นก็ลุ้นละ550 บาทจัดส่งฟรีนะครับท่านไหนรับ3ลุ้น 1,600 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะฮะพร้อมส่งวันนี้เลยนะครับวันนี้คือวันที่5 เมษายนนะครับพร้อมจัดส่งให้ทุกท่านเลยนะครับคงไม่เกินวันที่8 เมษายนนะทุกท่านน่าจะได้รับพัสดุกันโดยพร้อมเพรียงนะครับนะฮะลำดับต่อไปผมขออนุญาตนะไปแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับ1ถึง97สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็หยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตนะทำการหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายการซึ่งเป็น เหรียญที่นะผมแกะได้นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะส่องความสวยให้ทุกท่านชมนะครับนะว่า เหรียญจริงสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก เหรียญแรกกันก่อนนี่คือรายการที่ 12.18 เป็นเนื้อชนวนครับผม นะเป็นเนื้อชนวนนะฮะ สร้าง 99 เหรียญนะครับเนื้อชนวนนะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อชนวนตอกโคดศาลานะฮะ โคดศาลาคู่ลูกค้าเห็นไหม ดูหน้าพระก่อนอุ้ย เหรียญนี้เปิด600นะครับนะใครไหวปิดมาไม่ไหวผ่านเลยนะใครไม่ไหวผ่านเลยนะครับเพราะว่า ยิ่งเก็บยิ่งมีราคาสูงนะใครได้เหรียญละ600จากผมวันนี้เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ท่านออกต่อเป็นพันแน่นอนนะครับท่านเชื่อผมนะ ต่อโค้ดศาลา2ตัวด้วยนะครับนะเนื้อชนวนครับนี่เห็นไหม ขาเลข418นะครับ418ด้านหลังเป็นโค้ดอะไรตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ต่อโค้ดชอช้างดาวกระจายเห็นไหมฮะย่อมาจากชนวน ด้านหลังเป็นยัน5นะโมพุทธายะเห็นไหมครับนี่นะโม พุทธายะนะครับนี่ด้านล่างก็เป็น มะ อะ อุนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นนะมะพะทะนะครับ สวยมากลูกค้าดู หน้าหลวงปู่เฮงครับ คือสวยกว่านี้ โอ้โห มันอธิบายไม่ถูกนะฮะ คือสวยมากๆนะฮะผมไม่รู้จะบรรยายยังไงนะนี่ ลูกค้าดู เหรียญนะดูเหรียญ คือหน้าแบบเหรียญมีชีวิตลูกค้าดู เนี่ยดูครับ มองมุมไหนก็สวยดูเอียงข้างดูครับนี่ เห็นไหมฮะ เห็นหน้าหลวงปู่ลอยขึ้นมาเลยไหม ผมจะเอียงข้างให้ท่านดูนะฮะ สวยมากลูกค้าดูครับ นี่นะมองมุมไหนก็สวยครับยังไม่มีที่ตินะจมูก 100% นะครับ เอาไป600ลูกค้าใครไวคนนั้นได้ปิดไปเลย นะฮะ เฉพาะทองแดงก็เล่นกันเป็นพันแล้วนะครับนะ นี่คือชนะจนขอบรุ่นแรกหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ร้อนแรงที่สุดนะณช่วงเวลานี้เลยนะครับเดี๋ยวจะส่องความสวยท่านชมนะครับ ดูหน้าหลวงปู่นะครับ โอ้โหรายละเอียดริ้วรอย คมชัดยันเส้นผมนะนี่ เห็นไหมครับต่อโค้ดศาลา ตรงใบหูทั้งสองข้างนะฮะ ชัดเจนไหมลูกค้า สวยงามมากด้านล่างก็มีภาษาจีนคำว่าเฮงนะเมื่อสักครู่นี้ นะครับเลข418ครับผม อายุครบ96ปี ปีพ.ศ. 2566รุ่นชนะจนนะครับแม่ กระต่ายก็สวยครับปีกระต่ายครับปีเถาะนะครับสวยมากลูกค้า ผมพูดได้คำเดียวดูคำว่าชนะจนตรงขอบ โอ้อย่างสวยครับแล้วลงยาขอบชนะจนด้วยไหมฮะ เปิดไว้600 บาทครับสำหรับเหรียญนี้ลูกค้า สวยๆแบบนี้ครับนะฮะ อ่ะโอเค ตัดสินใจให้ท่านไป600นะท่านไหนอยากจะ รับก็ติดต่อเข้ามาเหรียญถัดไปเหรียญนี้คือเนื้ออาปาก้าครับผม นี่คือเนื้ออาปาก้าครับ เหรียญนี้ก็เปิดไว้600 บาทโอ้เหรียญนี้ใจไม่อยากเปิดเลยนะ อาปาก้าลงยาขอบชนะจนลงยาจีวร ในโค้ดในห่วงต่อโค้ดณด้วยลูกค้า เห็นไหม นี่ตอกตัวณในห่วงด้วยครับ ดูหน้าหลวงปู่ครับ ชัดเจนไหม สวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญนี้เลข784ครับ784ต่อโค้ดออ่างครับชัดเจนเนื้ออาปาก้าครับ ชัดเจนลูกค้านะครับ ชัดเจนครับนะสวยมากลูกค้า อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ใบหน้าแบบ นะครับ ผมไม่อยากให้พลาดนะรุ่นนี้นะผมบอกตรงๆนะว่า อยากให้มีเก็บกันคนละเหรียญ2เหรียญก็ยังดีเพราะว่า นะครับอนาคตท่านยังไงก็มีกำไรนะผมบอกไว้ก่อนว่า นี่คือพระหลักนะนี่จะเป็นพระหลักของหลวงปู่เฮงในอนาคตต่อไปในภายภาคหน้าครับนะรายการลุ้นนี่นะฮะ ผมก็จะเก็บไว้นะฮะสัก 10-20 ลุ้นเก็บไว้แน่นอนอยู่แล้วลูกค้านะครับ ค้าไม่ต้องห่วงเลยนะพระรุ่นนี้นะครับผมกล้าการันตีได้เลยว่า พระที่คนนิยมนะวัตถุประสงค์ดีแบบนี้สร้างน้อยด้วยนะครับนะ ยังไงก็แรงก็แพงอย่างแน่นอนครับนี่ แค่ปัจจุบันนี้ก็แพงแล้วครับนะฮะ ดูครับดูหน้าครับสวยมากลูกค้า เปิดไป600นะครับเหรียญนี้นะในใจไม่อยากเปิดเลยนะฮะ นะครับสวยมากนะครับอ่ะโอเคตัดสินใจนะครับ ให้ท่านไป600นะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญนี้โอ้โหพิเศษมากนะครับเป็นเนื้อชนวนหน้ากากนวะโลหะครับนี่นะครับ ชนวนหน้ากากนวะครับลูกค้า เห็นไหมฮะ ต่อโค้ด เป็นศาลานะฮะต่อโค้ดศาลา เหรียญนี้เลข668นะครับ ต่อโค้ดนอนหนูนะลูกค้าเห็นไหม ใช่ไหมฮะอ๋อชอช้างดาวกระจายนะลูกค้านะ นี่ชอช้างดาวกระจายเลข664เป็นเนื้อชนวนหน้ากากนวะโลหะครับนี่ ตรงหน้ากากนี้เป็นนวะนะครับลูกค้า ชัดเจนนะครับ ต่อโค้ดสลาตรงใบหูทางด้านขวานะครับ นี่คือหน้ากากนวะโลหะนะครับสวยมากนะฮะ เปิดเอาไว้ 1,000 บาทครับลูกค้า ชนวนหน้ากากนวะโลหะครับ ชัดเจนครับเปิดไว้ 1,000 ครับชนวนหน้ากากนวะโลหะนะท่านไหน สนใจก็ปิดเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมใบหน้านะครับ นี่นะดูใบหน้าหลวงปู่เฮงนะครับ ผิวนวะครับนี่หน้ากากนวะเห็นไหมฮะ แปะหน้ากากไว้นะครับลูกค้า งานหน้ากากนี้ผมก็ค่อนข้างชอบส่วนตัวนะ เพราะว่าองค์พระนี่จะนูนลงมาเห็นไหม จะสวยเวลาเลี่ยมนะฮะเวลาเลี่ยมไป ห้อยนะฮะ ขึ้นคอนี่หน้าพระจะเด้งนูนลงมาเลยนะฮะ หน้ากากนวะโลหะนะครับชนวนและลงยาขอบ ชนะจนเป็นยาแดงลงยาจีวรส้มนะนี่ นะครับ เหรียญมีชีวิตครับลูกค้าดูหน้าดีๆครับ นี่เขาเรียกว่าเหรียญมีชีวิตนะนี่ ชัดเจนนะครับ วัดพัฒนาธรรมาราม ด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ หลวงปู่เฮงปภาโสครับเห็นไหม นะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้เลข664นะครับ664นะลูกค้านะ เปิดให้ 1,000 บาทนะใครไวคนนั้นได้นะครับนะ หรือท่านจะรับบรายการลุ้นก็ได้นะครับรายการลุ้นก็ยังมี แบ่งปันอยู่นะครับรายการลุ้นก็ลุ้นละ550 บาท ท่านไหนรับ3ลุ้น 1,600 บาทจะส่งฟรีนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะฮะไม่ต้องโอนเงินก็ได้นะถ้าท่านสะดวกโอนเงินท่านก็โอนท่านไม่โอนท่านก็เก็บเงินปลายทางได้นะฮะ ท่านไหนไม่มีไลน์ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร095 325 7778นะฮะย้ำนะครับเบอร์โทรนะครับ095 325 7778นะครับย้ำอีกรอบนะ095 325 7778นะแล้วก็ ID Line นะฮะมีอยู่ที่จอนะลูกค้ามุมจอนะฮะ มี ID Line นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะ เปิดวิดีโอใน YouTube ให้ลูกค้าดูแล้วกันนะบางท่านหา YouTube ผมไม่เจอนะเดี๋ยวผมจะให้ดู ลูกค้า นี่นะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าดูตรงไหนนะฮะ ดู เดี๋ยวเราสักครู่นะสักครู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูกัน นี่ลูกค้านะครับนี่เห็นไหม นี่คือ YouTube ผมนะครับเห็นไหมเขาจะมีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้เห็นไหมมุมนะอันนี้คือ ID Line นะครับเห็นไหม ลูกค้าสะดวกโทรก็โทรนะครับ สะดวกไลน์ก็ไลน์นะครับเห็นไหม นะครับ ถ้าเปิด YouTube มามันจะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ มีเบอร์โทรอยู่ตรงมุมด้านซ้าย แล้วก็ ID Line อยู่มุมด้านขวานะครับนี่ นะครับนะสังเกตมุมนะครับจะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ของผมนะฮะนะท่านไหนที่จดไม่ทันก็ดูที่หน้าจอได้เลยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับวัตถุมงคลกระแสแรงแห่งปี 2566 รุ่นชนะจนขอบ รุ่นแรกหลวงปู่เฮงปภาโสวัดบ้านด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พระมหาเถระผู้เฒ่าอายุ 96 ปีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ